เย้ กล้องไหนครับ อ่ารัวๆไปแถวๆนี้แล้วกันอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยออกมา
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม
กล้องผมกล้องผม ไม่หมดหรอก เฮ้ยก็กูเรียนวายเว้ย อะไร โอ้ยมือถือชะมือถือแห้งเหรอ ขอเล่นเลนวายหน่อยสิ กูมี ไม่หมดว่ะ ของมึงวายอยู่แล้ว กูหมดว่ะ
ไหนหมดยังหมดได้ลงบินหมด
ได้ดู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 
นี่ดีกว่าดูแลดีกว่า เฉพาะโซเชียลต้องให้เขาเฉพาะโซเชียล
ไปก็เลยดิ
หนึ่งสองสาม
เอาตัวคิดมัน
เอ้ย ถอยไปถอยไปถอยไปเธอเธอยืมเก้าอี้หน่อยได้ไหม เธอสงสารเก้าอี้เธอมากเลย เอาเลยเอาเลยมาเลย ขอยืมวันเฮ้ยพอดีโอ้โห
บอยบอยนี่คะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเจอพี่จุ๋มเจอกัน
ตัวเอีย
อะไรทำไมถ่ายของแฟนคลับตัวเองวะ
เฮ้ยติดติดบอลก่อนด้วย
เฮ้ยพี่เดียวกันเว้ย
หนึ่งสอง
ขอสามคนกับแฟนคลับหน่อยค่ะกล้องดาวกระจายหน่อยนะ
ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ เฮ้
ดี
โอเคขอกล้องดาวกระจายด้วยกล้องดาวกระจาย
กระจายกระจายกระจาย
ยังอะไรยังยังไม่เสร็จอะไรยังไม่เสร็จ
หนึ่งสอง
แจ๊เดียวไม่
หนึ่งสองสาม
พี่ถ่ายแบบเดี๋ยวผมถ่ายคนเดียวก็ได้ให้มันไปเล่นกัน
กล้องดาวกระจาย ดาวกระจายวันนี้ไม่ได้ถ่าย
ดีมาก
มาเร็วฝนตกแล้ว
เดี๋ยวกล้องดาวกระจายผมตกแล้ว
แป๊บเดียวเร็วเสร็จเลย
อะไรมาถ่ายกล้องดาวกระจายก่อน
ยังยัง
มาเล็กให้พี่ถ่ายให้เปล่า
ยังยังให้เขายังให้เขา
รูปเนี้ยเบอร์
เอามามาก็กระจาย
อ่ะเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตรงไหน
กล้องนี้กล้องนี้บังด้วยบังแฟนคลับเต็มๆเลย ไม่ดุกดิกไม่มีบูมแมลงใดๆทั้งสิ้นหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเค นานเหลือเกิน เรานั้น เรานั้นต้องทำอะไรอีกไหม เรานั้น เรานั้นต้องทำอะไรอีกไหม
เล็กเกินด้วยนะ บายเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พี่บอยพี่บอยจับมือ
กลับมาดีฝนตก
ขอไฟหน่อย
ไม่ถ้าหลังจากนี้ก็ บ้านคงบ้านใครบ้านมัน
อาเล็กอาเล็ก เออหนึ่งสองจะไปกดไปอเล็กช้าคนเดียวอีกแล้วอเล็กดูดิโอ้
เล็กแค่แฟนคลับอยู่เว้ย
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้หนึ่งสองสาม โอเค โอเค
เรียบร้อยเขา
เอาเอา
เอา
โอเค
ติ่งก็ติ่ง
ไก่
อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลัง
ป้ายอ่ะเก็บเลยเก็บ
เก็บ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 
เออเออเออ
เดี๋ยว ทันรถไปทันผมเอง
พี่บอยบายพี่บอยบายแล้วบอย
บาย ฮะ
พี่รีบไปไหนเนี่ย กูเตะเหรอ
อ้าวนี่ไงนี่ไง
อุ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าหนูได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 
บอยบอยบอยเจอ
อ้าวใครอยากถ่ายเร็ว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 
แต่ต้องต้อง
แม่
ไม่
อย่างเดียวเลยเนี่ย ตั้งแต่ถือรองเท้ายันถือไฟ
ใครเอ่ย นี่ให้ใครนี่ให้ใคร
ไม่เข้า
ยังเลย
อ่ะโอเค ใครนะใครนะ น้องปอ น้องปอไหน คือ เป็นแฟนคลับเรามาไม่เป็นไรชื่อน้องปอก็ได้ วันเกิดเหรอครับ โอเค อ่ะ Happy Birthday นะครับน้องปอขอให้มีความสุขมากๆ
ขอให้แอนมีความสุขมากโตไวๆโตสูง
เจมมาเหรอ
เล็ก
อ่ะมา
ไปคันตัวเองดิ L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  สวัสดี L
ได้ไหม ไฟเป็นข่าวไปเปล่า
Happy Birthday
หลบรถก่อนหลบรถก่อน
คือต้องพูดสำหรับเจมมานี่ต้องเป็นอะไรที่พิเศษมาก
เล็กหลบรถก่อน
ไม่ใช่รถพี่เกต พี่เกตอยู่โน่น
อุ้ยตอนอะไรวะแหมพี่กรอยู่ไง
Happy Birthday พี่เต๋ต้องบอกเลยว่าเจมมาเป็นพระเอก คนเดียวในประเทศเลยนะ ที่ ตาตีพี่ เองก็มีความสุขมากเจมขอให้เจมน่ารักตลอดไปนะครับผมก็ มากประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ ทำอะไรก็ไว้หน้าพี่บ้างจะหล่อจะตี๋จะน่ารักอะไรเนี่ยก็ ก็ไว้หน้าพี่ๆบ้าง ครับ Happy Birthday เจมส์ ครับ ทำไมพี่สว่าง
อ้าว
เต็มหน้าเลย ไม่เป็นไรไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่าย
พี่เก๊ไปกับผม พี่หรือไปคันเดียวกันให้หมดเลย เราให้เราให้คนขับผมขับไปเจอที่เบียร์หิมะ ก็ไปด้วยกันไง ไปคันพี่หมดเลยสามคน นั่งแท็บก็ได้
พี่วันนั้นไม่ไปข่าว เดี๋ยวต่อเลยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ พี่เบนมาเลยยังดู พี่หลีต่อพี่หลีต่อเลย ได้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  ต่อเลย พี่ลีมาเลย พี่เล็กพูดอีกคนนึงไม่คือไม่รู้จะมันต้องวาง
ครับ
ของหนูของหนู โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวส่งให้ อุ้ยระวังระวัง
กดเลยกดเลยกดให้หน่อย